สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่าน มาดูแนวทาง มาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของศิษย์เก่า วน นะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นตัวเดียวเหนือใต้ของอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้เลข 4 นะครับ ได้เลข 4 มาลุ้นกันครับ 4 จะมาไหม ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับ ไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเก้าเงินเก้าทองนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นบนนะครับ เด่นเหนือเลขเด่นตัวเดียว งวดที่ผ่านมาอยู่ด้านล่างนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข 1 หลุดไปนะครับ หวยออก 44 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ 16 พฤศจิกายน อาจารย์คำนวณได้เลข 3 ทุกท่าน ได้เลข 3 ใครถามหาแนวทางของแอดเก้าเงินเก้าทอง มาแล้วนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับ เลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์งวดก่อนได้เลข 3 นะครับ 3 ก็เข้าทุกท่าน เข้าหลัก 10 หวยออก 32 สำหรับแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์คำนวณได้ 9 ทุกท่าน ได้ 9 แนวทางของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่น 2 ตัวรูปแบบนี้ของแอดสตางค์ งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 8 กับ 9 หลุดไปนะครับ หวยออก 04432 งวดใหม่ครับ อยู่ด้านล่างอาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 4 ทุกท่าน 3 กับ 4 แนวทางของแอดสตางค์นะครับ เด่นเหนือใต้เลขเด่น 2 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมาบนนะครับ เลขเด่น 3 ตัวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ 901 0 ก็ไปบนนะครับ เข้าหลักร้อย สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้ 789 นะครับ 789 แนวทางเลขมาบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดกลมเกตนุช ต่อมาครับจะเป็นแนวทางครบ 3 ตัวของอาจารย์คูเมือง สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่น 5 ตัวนะครับ ก็จะมี 82903 ทุกท่าน 82903 มาลุ้นกันจะมาครบ 3 ตัวไหม มาต่อกันที่แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวของแอดเส้นหมี่ งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์กลับมาเดินต่อนะครับ มีเลข 4 4 เข้า 10 กับหน่วย หลังจากงวดก่อนนั้นหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่สูตรนี้คำนวณได้ 346 นะครับ 346 ตามนี้ครับ แนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวแอดเส้นหมี่ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นเหนือใต้ เลขเด่น 2 ตัวพื้นหลังสีเขียวรูปแบบนี้ทุกท่าน งวดที่ผ่านมา อาจารย์คำนวณได้ 2 กับ 3 ก็ลงไปล่างทั้งคู่นะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้าทุกท่านคำนวณได้ 1 กับ 2 ก็จะมีเลข 2 ไปบนนะครับ งวดที่ออก 96200 แนวทางของอาจารย์ท่านนี้ก็เดินดีอยู่นะครับ สำหรับแนวทางงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวาทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์คำนวณได้ 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ไปเก็งกันดูทุกท่าน ตัวไหนจะมาวิน มาแล้วจะไปเที่ยวเหนือ หรือว่าตัวไหนจะไปเที่ยวใต้ เก็งกันดูนะครับ งวดใหม่ได้ 4 กับ 5 มาต่อกันที่แนวทางเด่นเหนือใต้เลขเด่น 3 ตัวของแอดบ้านนี้มีรัก งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้ 1 2 3 2 3 ก็ลงไปล่าง งวดก่อนหน้านั้นคำนวณได้ 901 0 ก็ลงไปล่าง 9 ไปบนนะครับ งวดที่ออก 96200 สำหรับแนวทางงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 6 7 8 ทุกท่าน 6 7 8 เด่นเหนือใต้เลขเด่น 3 ตัวของแอดบ้านนี้มีรัก วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ 16/11/67 ใช้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นสูตรเด่น สน.บนของอาจารย์ครับ อาจารย์จะให้มา 3 สูตรด้วยกันนะครับ ที่ผมลงให้ประจำ งวดที่ผ่านมาสูตร 1 กับสูตร 2 หลุดไปนะครับ ไม่มี 4 ส่วนแนวทางสูตร 4 ของอาจารย์มา 2 นะครับ 4 เข้า 10 แล้วก็ 4 เข้าหน่วย งวดใหม่ก็คือ 3 ใบด้านบนทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์สูตรที่ 1 ได้ 01278 นะครับ สูตร 2 ได้ 02345 แล้วก็สูตร 4 ได้ 123489 ตามนี้ทุกท่านตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไป ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นหลัก 10 ของแอด Pimmy นะครับ ใครรอใครตามมาแล้วทุกท่าน สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมี 4 นะครับ เข้าหลัก 10 งวดใหม่ใบนี้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 3 4 5 6 7 8 9 0 สถิติ 6 งวดหลังสุด 7 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดนะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางหลักหน่วย หลักหน่วยของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 4 กลับมาเดินต่อทุกท่าน สถิติโดยรวม 7 งวดหลุดไป 2 นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 1 3 5 6 7 8 9 2 นะครับ 1 3 5 6 7 8 9 2 ก็มัดรวมกันดูนะครับ แนวทางสน.บนของแอด Pimmy วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ 16 11/67 มาต่อกันที่แนวทางเด่น 10 หน่วยบนนะครับ เลขเด่น 2 ตัวของแอดหนูน้ำทิพย์ ใครถามหามาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรคำนวณของอาจารย์หลุดไปทุกท่านไม่มีเลข 4 คำนวณได้ 0 กับ 1 ก็มีเลข 0 หลุดไปหลักร้อยนะครับ งวดก่อน ส่วนสถิติก่อนหน้านั้นก็ตามที่เลยนะครับ เข้าติดกันมา 3 งวดมาหลุดงวดที่ 4 นะครับ งวดที่ผ่านมา สำหรับแนวทางงวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ อาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 4 ทุกท่าน 3 กับ 4 ใครรอใครตามใครถามหามาแล้วนะครับ แนวทางเลขเด่น 10 หน่วยบน ของแอดหนูน้ำทิพย์หนูน้ำสมาย งวดใหม่ได้ 3 กับ 4 ชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดเลยทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเลขติดล่างของแอดบิว สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์ได้ 2 กับ 5 งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 3 ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดล่างของบายที่บุญพี สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 5 6 8 ทุกท่าน 5 6 8 แนวทางเลขติดล่างของอาจารย์ มาต่อกันที่แนวทางของแอดเจนะครับ เป็นข้อมูลล่างทุกท่าน งวดที่ผ่านมาเลขวินของอาจารย์มี 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่มี 32 ทุกท่าน ชุดมัดก็เลยหลุดไป งวดก่อนประมาณนี้ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับ เลขเด่นของอาจารย์ตรงนี้ได้ 90 12 90 12 ชุดจับมัดก็อยู่ตรงนี้นะครับ มี 90 91 92 01 02 แล้วก็ 12 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลล่างของแอดมาลีนะครับ ใบนี้อาจารย์มีแนวทางมาให้สองชุด ได้แก่ 06 กับ 72 ทุกท่าน 06 กับ 72 มาต่อกันที่แนวทางของแอดแพน แพนพารวย ใบนี้เป็นสูตรล่างนะครับ เลขเด่นที่คำนวณได้ก็คือ 9 กับ 6 ทุกท่าน 9 กับ 6 ส่วนชุดสองตัวให้มาเป็นแนวทางสองชุดนะครับ ก็จะมี 98 กับ 68 ทุกท่าน 98 กับ 68 วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ แนวทางของแอดแพน แพนพารวย ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ